สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเนี่ยเมนูพิเศษครับ เป็นเมนูพิเศษ เป็นเมนูพื้นบ้านเนาะ เป็นเมนูพื้นบ้านของคนเหนือครับ พอดีเราได้จิ้นหมูป่ามาครับ จิ้นหมูป่าย่างแห้งครับ เราก็เลยจะมายำครับ ยำจิ้นหมูป่าเนาะ นี่ครับ จิ้นหมูป่า เดี๋ยวเรายำเนาะ อันนี้เราต้มเปื่อยแล้วเนี่ย สองสามน้ำแล้วเนี่ย นี่น้ำมันหอม น้ำมันดำแล้วเนี่ย ตอนเราต้มเราต้องใส่เกลือเด้อ ต้มไปเปื่อย นี่ ส่วนผสมเรา วัตถุดิบเราก็มีวุ้นเส้นเนาะ ใส่วุ้นเส้นด้วย ยำเมี่ยงใส่วุ้นเส้นเนาะ แล้วก็มีหอมแดงครับ ซอยมาแล้ว แล้วมีต้นหอมผักชีครับ เครื่องบ่หลายครับ นี่อันดับแรกเราต้องตำก่อน ตำให้มัน นี่นะ ให้มันฟูๆ ก่อน ไปเราเริ่มตำเลยเนาะ เพราะว่าจิ้นหมูป่ามันจะเหนียวเนาะ เราต้องตำให้มันแบบว่า เหมือนฟูๆ อ่ะ เดี๋ยวเราตำกันเนาะ ใช้มือเนาะ แบ่งตำ แบ่งตำทีละกึ่งเนาะ ก็บ่ค่อยเหนียวเลยนะ เราต้มหลายน้ำแล้วเนี่ย มันเริ่มเปื่อยแล้ว แต่ก็ใจ๊ได้อยู่ นะครับ ให้มันตำ ให้มันฟูๆ อย่างนี้เนาะ มันเละๆ อย่างนี้เนาะ ไป นี่เราก็ถึงขั้นตอนปรุงเลยเนาะ ง่ายๆ ครับ แต่มันเมินตอนนะ เมินตอนที่เราเห็นบ่ ต้มให้มันเปื่อยนี่นะ ต้มจิ้นแห้งมันเปื่อยนะ มันจะเมินหน่อย นี่เราก็อุ่นเนาะ อุ่นน้ำต้มให้มันฮ้อน ฮ้อนสักหน่อยแล้วเราจะลวกวุ้นเส้น เดี๋ยวเราเตรียมของไว้ก่อน เดี๋ยวเราลืม นี่ เดี๋ยวเยอะครับ ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสเนี่ยนะ ง่ายๆ ครับ ถ้าใผมักหมากแข้น ใส่หมากแข้นก็ได้เนาะ แต่เฮาบ่ใส่เนาะ หมากแข้นเนาะ หมากแข้นก็ใส่ได้ครับ เดี๋ยวรอน้ำฮ้อน เอาละ เดี๋ยวใส่จิ้นนี่เข้าไปเหมือนกั๋นเนาะ โอ้ อย่างหลายนี่ กิ๋นได้หลายมื้อเนี่ย เดี๋ยวเราจิ้มน้ำสักหน่อยก่อน กี้เฮาใส่ จะได้ฮู้รสชาติเนาะ กี้เฮาใส่เกลือไป จะได้ปรุงถูก บ่เค็มครับ ต้องใส่แหมได้อยู่ เอาละ ใส่วุ้นเส้นไปเลยครับ ลวกวุ้นเส้น วุ้นเส้นมันสุกเนาะ ใส่แหมก็ได้เด้อ วุ้นเส้นนะ เอาใส่แหมน้อยๆ เนาะ วุ้นเส้น มันจะน้อยไปหน้อย ใส่อย่างนี้เลยครับ ง่าย ละ เดี๋ยวมันจะอืดน้ำ ต๋อนนี้เฮาก็ปรุงเลย ขาดบ่ได้ครับ ผงชูรส เก็บเลย ผงชูรสนี่ใส่หลายเด้อ ป๋า น้ำป๋าน่ะ เกลือ ใส่ไปสักหน่อยก่อน พริกผงเนาะ ผง นี่ครับ คน คนเข้ากั๋น มักเผ็ดบ่เผ็ดเนาะ ถึงสักหน่อย แล้วเดี๋ยวมันเผ็ดล้ำ ฮ้อนแล้วก็ปิดไฟเลยครับ วุ้นเส้นมันอันนี้แล้ว ง่ายๆ ครับ คนๆ หื้อมันเข้ากั๋นก่อน โอ้ จิ้นหมูป่านี่มันดีไปอย่างครับ มันบ่มีไขมัน กิ๋นแล้วบ่อ้วนเด้อ กิ๋นเต้าใดก็บ่อ้วน สบายมากเลย ได้โปรตีนสูงเลย อ่ะ เอาจิ้มก่อน จิ้มรสชาติมันก่อน เอาละครับ แก๋งเมียงแบบง่ายๆ อย่างนี้แหละ หอมแดง ต้นหอมผักชีครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเนี่ย ง่ายๆ ครับ คนๆ หื้อมันทั่วๆ ก่อน น้ำจะแห้งหน้อยเนาะ เอาละ เฮาตักใส่ถ้วยเลย ว้าว วุ้นเส้น กิ๋นกับข้าวฮ้อนๆ ครับ เหมาะ นะครับ มืดหันแล้ว เสร็จแล้วครับง่ายๆครับ ยำจิ้นหมูป่าเนาะ ยำจิ้นแห้งใส่วุ้นเส้นครับ รับรองอร่อยแน่นอนครับ ลองไปย่างเขาเนาะ ใจถ้าใคร ไอ้ครับเอาหมูบ้านก็ได้เนาะหมูบ้านแล้วก็เอาไปย่างแห้งกัน ไอ้หมูนี่จิ้นหมูป่านะเอาหมูบ้านก็ได้ย่างแห้งกัน แล้วก็เอามาต้ม ย่างแห้งกับมาต้มเปื่อยๆเนาะ จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย เหมือนเดิมครับเนาะ เสร็จแล้วก็เนาะ ฝากกดติดตามเนาะกดซับสไครต์นะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ